นั่นคือทนายโมทนะครับวันนี้เข้ายื่นเลยนะฮะยื่นตรวจสอบรายชื่อ
ค่ะ
สี่สิบ สวนะครับว่าระบุเขาเรียกว่ามันมีความสงสัยว่ามีครบชื่อจริงหรือเปล่าแล้วก็เป็นสมยอมหรือเปล่า
อืม ค่ะ มันมาจาก ใช่ สวเสรีไงแล้วท่านบอก
ครับ
เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ไปร่วมเลย อ่ะทำไม
อ่า
แล้วก็สววันชัยด้วยก็ออกมา take action ในเรื่องนี้
ครับก็ทำให้ประเด็นนี้ครับก็มีการต้องขอไปเช็คนะฮะว่าข้อมูลการตกสวรายชื่อเนี่ยมันถูกต้องตามจริงหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะทั้งนี้
ก็กลายเป็นประเด็นที่เรียกว่าไม่ชอบมาพากลครับ
ใช่ ทำให้วันนี้นะคะ ก็กลัวเรื่องของการแอบอ้างไง ทำให้คุณทนายโมทนะคะ หรือว่าคุณนะคะ ธเนศทัศน์ค่ะ สุคนธพันธ์นะคะ เดินทางเข้าพบกับพันตำรวจโทนะคะ จตุรภูมิรักษาภักดีรองผู้กำกับการสอบสวน กองกำกับการ สี่ กองบังคับการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะ เขาไปยื่นหนังสือค่ะ เพื่อขอให้มีการตรวจสอบรายชื่อสมาชิกวุฒิสภาจำนวนทั้ง สี่สิบ คนเลย ที่มีการร่วมกันลงชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ให้ถอดถอนนะคะ นายกเศรษฐาทวีสิน เรื่องของการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยแหละค่ะ ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยขาดคุณสมบัติ มีการปลอมแปลงลายเซ็นหรือเปล่า สวสี่คนเนี่ยที่ออกมาปฏิเสธผ่านสื่อมวลชนก็บอกแล้วว่า เอ๊ะ ไม่ได้ลงชื่อนะ เนื่องจากมีข้อมูลจากแหล่งข่าวค่ะ ว่ามีสว สี่ถึงห้า คนเนี่ยอาจจะถูกปลอมแปลงเอกสารหลักฐานก็ได้ เช่น ลายมือชื่อร่วมถอดถอนครั้งนี้ จึงค่ะต้องการให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่าทั้งหมด สี่สิบ รายชื่อ ว่าเป็นรายชื่อที่ได้มาโดยดำเนินการตามกฎหมายถูกต้องหรือเปล่า หากกระบวนการไม่ถูกต้องนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะผิดทั้งหมดอ่า
ครับก็ไปถึงต้นตออีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยทนายโมทยืนยันนะครับว่าตนเองออกมาร้องเรียนในฐานะประชาชนคนไทยและนักกฎหมายที่มองว่ากระบวนการดังกล่าวอาจจะไม่ถูกต้องนะครับและหากภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องของสี่สวนะครับก็จะปรึกษากับทีมงานว่าจะมีการยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังหน่วยงานอื่นๆเช่นปปช.ศาลรัฐธรรมนูญต่อไปครับส่วนที่เพิ่งออกมาร้องเรียนในวันนี้ทั้งที่เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องนะครับเนื่องจากเพิ่งทราบข้อมูลไม่ชอบมาพากลซึ่งสอดคล้องกับที่สวเสรีเพิ่งออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเขาเรียกว่าไม่เคยเปิดเผยรายชื่อของสวทั้ง
ค่ะ
สี่สิบ คนต่อสาธารณะนะครับมันเข้าไปฟังเสียงของทนายโมทกันครับ
ค่ะ
เพิ่งออกมาร้องเรียนก็เพราะว่าเพิ่งทราบครับเพราะก็มีเพิ่งข่าวท่านเสรีก็เพิ่งเพิ่งมาพูดใช่ไหมครับแล้วก็มีแหล่งข่าวก็ก็เพิ่งมาแจ้งว่าเกิดท่านไม่มีรายชื่อเพราะตอนแรกที่เขาเขาไปยื่นเนี่ยสี่สิบสวเขาไม่ได้มีการระบุเลยนะครับ เก็บรายชื่อหมดเลยใช่ไหมนักข่าวทราบไหมครับไม่ทราบ ว่ามีรายชื่อมีท่านใดบ้างก็ยังไม่รู้สักคนหนึ่งเลยว่าท่านใดเป็นคนที่ยื่นบ้างในสี่สิบสว
มันจะทันไหมครับพี่อันนี้
ถามว่าทันครับทันเพราะว่าคืออย่างหนึ่งก็คือเราได้ยื่นกระบวนการตามกฎหมายถ้ามันผิดต้นไม้พิษอ่ะมันไงมันก็ต้องโดนถอนนะครับ มันเริ่มกระบวนการที่ผิดอ่ะมันก็มันก็ต้อง โดนถอนตรงนั้นไปครับ
โอ้คุณก้อง อันนี้ก็เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าไปตรวจกระบวนการผิดตั้งแต่ต้น
ก็คือเป็นโมฆะเลยครับ
นั่นเท่ากับ เออ เป็นโมฆะนะ อ่ะ เอาสิ เกมการเมืองคุณผู้ชมบอกแล้วนะคะ แก้กันทุกเม็ดนะ
ครับ
ห้ามดูเป็นรายวันแล้วเดี๋ยวนี้ดูเป็นรายชั่วโมงค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องนี้นะคะ ก็ยังไม่จบไม่สิ้นเรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเมือง เขาร้องเรื่องคุณสมบัตินะคะของคุณวิชิต
ครับ
คุณวิชิตลาออก นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ